เอาละครับ สวัสดีชาวแรงตกทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Thunder อยู่ไหนไม่ใช่จริงๆผมว่าใช่นะ สำหรับวันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะจะเป็นเจ้าบานะเพราะว่ามันมีการ buff ให้โหดขึ้นคือ skill Giga Drain แล้วก็ skill Petal Dance นะ Attacker 3ตัว <laughs> ไม่เป็นไรกูชินแล้ว4ตัวกูก็รับได้ พูดเล่นนะถ้าเกิดว่าใครเจอผมอย่าถึงกับหยิบมา4ตัวนะ โอเคสำหรับรอบนี้ ใครป่า กบน่าจะป่าไปกับลูคาริโอนะส่วนด้านบนเป็นคิวคอนกับเต่าเรามาพูดถึง skill ที่มัน buff มานะคือ skill Giga Drain นะ สำหรับ skill Giga Drain เนี่ยคือเวลาที่กดใช้แล้วใช่ไหมมันจะรับความเสียหายได้มากขึ้นคือ skill ก่อนหน้านี้มันก็รับความเสียหายให้อยู่แล้วนะแต่ว่านี่คือ buff มาให้โหดขึ้นนั่นแหละเดี๋ยวยังมี flicker อยู่ รอดอยู่ อ๋อ อีก skill ที่อัพมาก็คือ Petal Dance นะคือ skill นี้เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วก็จะลด cooldown ลง คือ skill นี้เนี่ย cooldown จะสั้นลงวิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำความเสียหายได้มากขึ้นนะอันนี้คือที่มัน buff มา2 skill ซึ่งตอนนี้ผมเจอบานะสายเนี้ยเยอะมากเลย ขอโทษเซราล่า ทำอะไรไม่ได้วะ คือบานะมันเป็นตัวที่แบบถ้ายังไม่มี Petal Dance นะขามันจะตายมากอ่ะ มันหนีไม่ได้นะเอาจริง เป็นตัวที่แบบเดินดุกดุยดุกดุยมากเลยอ่ะ ถ้าสมมุติว่าผมแหลมไปเกินครึ่ง map นะผมตายนะเว้ยถ้าเกิดว่าป่าเข้ามาเคยเจอแล้วแบบเซราโอร่ามาแบบวิ่งหนีกลับไม่ทันเว้ย คือตอนต้นเกมมันยังไม่มี skill วิ่งหนีอยู่แล้วด้วยไงเนี่ยเวล6เนี่ยเพิ่งมี Giga Drain เนี่ย ถ้าด้านบนไม่มาอาจจะลักทำเลยก็ได้ อยู่กัน2ตัว แต่ว่าเขาก็อยู่ด้านบนกันนะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เรียกรวมพลก่อน ถ้าเกิดว่าไม่มาก็อาจจะต้อง แอบทำเลย อีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่กล้าเปิดอยู่นะเพราะว่าจำนวนคนมันก็เท่ากับผมอะ ถ้าเกิดว่าเก็บได้สวยเก็บได้ก่อนอย่างนี้ได้เปรียบเว้ยมาเอาเต่าเลยช็อตนี้เขาอยู่ด้านบนกันรัวๆด้านบนโดนกระจุยกระจาย เดี๋ยวนะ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  ได้อยู่ เนี่ยพอได้เต่าแล้วคือเวล9อ่ะมันได้อยู่ใน move แล้วไงสบายแล้วเนี่ย เวล9กับเวล7อ่ะคิดดูดิว่าเต่ามันสำคัญขนาดไหนเนี่ย พอได้เต่าแล้วคือเวลมันไหลเว้ย เนี่ยไม่กลัวเลย kill ไป3ตัวแล้วเหรอช็อตนี้ต้องทำแต้มแล้ว สวยยิ่งลูกบอลน้อยเนี่ยจะยิ่งทำแต้มได้เร็วเต่า25เฮ้ยต้องช่วยเต่า ต้องช่วยเต่า สวยเต่าทำแต้มไปแล้วเหลือคิวคอน เอาไงไม่เอาก็กลับ ไหวไหม คิวคอนคิวคอน โอเค ประมาณนี้เองเห็นปะคือเวลขาดแล้วนะเวล10แล้วเนี่ยผมว่า คือด้านบนเขาเก็บโลตอมไปแล้วไงระหว่างนี้ก็ เฝ้าป้อมเฝ้า อยู่เพียบเลยไม่นะ ไม่นะ มาบานะสายรถถังไม่มีป้อม <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ได้เลย แต่ว่าเกมนำอยู่แม่งเอ้ยบานะสายรถถังยางแตกเลยกู ด้านบนโลตอมจะเกิดด้านล่างเต่าก็จะเกิดไปเอาเต่าจ้าเลือกเต่าก่อนแล้วก็ทีมนะเก็บไปได้เยอะอยู่นะน่าจะทันนะทันหรือเปล่า ไม่ว่ะผมว่าเขาน่าจะมากันกันทันจากเวลาแล้ว เลเวลกลับมาใกล้กันแล้วอ่ะ มันน่าจะแบบตายด้วยไงเพราะถ้าเกิดว่าเราโดน kill เงี้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้เวลเอสเบิร์นป่าหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะ ไปเอาเต่ากันดีกว่า มีคาเม็กโซนให้อยู่ไว้ด้านบนโดนโลตอมไปแล้วบานะกับเฮ้ยเกงก้ามา เรียบร้อยเกงก้านี่ไม่ใช่ป่าหรอวะ เอสเบิร์นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่ได้สังเกตเลยถึงเวลาไล่ล่าซับแล้วจะไปไหนแม่สาวน้อยมาให้พี่มาให้พี่ลองแซ่หน่อยจ้า ตอนนี้บานะแบบลงแซ่ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว มันกระโดดอะตอนที่มันกระโดดดังมันไม่โดน damage ไง ตอนที่บานะลงแซ่อะ ศัตรูจะโดนแบบกระชากโดน stun ไว้บอกเลยว่าแรงนะเว้ยตอนลงออก กบกูไล่มาทั้งไก่ flicker กูก็ใช้ เอามันยิงไป นั่นแหละ บอกเลยว่าหวานหวานหวานกรุบกรอบหวานกรุบกรอบหวานกรุบกรอบ บานะด้านบนจะทำแต้มอย่าไปยอมเรียบร้อยมันทำแต้มมาแล้วมันน่าจะถือลูกบอลมาน้อยอ่ะ สู้มันสู้มันสู้มันเฮ้ยมันอยู่ใน move เลยเหรอ อยู่ใน move ก็ไม่กลัวเว้ย2 รุม 1ชนะ คือถ้าเกิดว่าเวลาเหลือประมาณ3นาทีหรือว่า2นาทีอ่ะทุกคนต้องสังเกตอยู่ใน move ของตัวเองเว้ย คือตอนนี้อยู่ใน move ผมอ่ะมันไม่ใช่ 100% ไง ในการจะเอาอยู่ใน move ว่าสามารถทำได้โดยการ last creep ถ้าเกิดว่า last creep เนี่ยจะได้อยู่ใน move แล้วก็การไป dunk ทำแต้มซึ่งแน่นอนว่ากูจะตายเพราะคาบิกอนไปเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าการไป dunk ทำแต้มตอน late game เนี่ยมันไม่ได้แล้วไงป้อมมันอยู่ลึกอีกฝ่ายหนึ่งแล้วผมก็ตาย แม่งคาบิกอนเอา skill ตบหนักมาคือช่วงเวลาที่ไม่ควรตายคือช่วงก่อน2นาทีเว้ยเขายังเปิด Thunder กันไม่ได้เว้ยเขากำลังนัวเนียกันอยู่ไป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 ตอนนี้มีอยู่ใน move แล้วมาจ้า สวย เปิดเลย ตีเลยจะโดนลัดเปล่าวะ อีกฝั่งหนึ่งเขาตายไป2ตัว วัดดวงมา เฮ้ย ไม่ <laughs> ผิด ได้ โอเคมาเด้มาเด้มาเด้ตัวอย่างที่ไม่ดี แม่บอกเลยว่ากว่าจะได้แต่ละแต้มนี่ไม่ใช่ง่าย โอเครอบนี้ผมไปบนเว้ยอันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะไม่เล่นแล้วรู้สึกเหนื่อย ถ้าเกิดว่าเวลาแพ้นี่อย่าเล่นบ่อยๆเว้ยเดี๋ยวมันจะแพ้รัวๆเพราะว่าอาการที่เราหัวร้อนเนี่ย มันจะทำให้ความสามารถในการตัดสินใจและการเล่นลดลงเว้ย เจอเต่าใส่โล่เหมือนผมตอนแรกเลยตอนแรกที่ผมรีวิวเต่าผมก็ใส่โล่นะ แต่เอาจริงแม่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มอะแต่เอาจริง item อาจจะออกอะไรก็ได้ครับอยู่ที่คนเล่น ถ้าเราคิดว่าเราเล่นได้ก็ออกไปเลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก เกมนี้เล่นให้รู้จังหวะก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วทุกคน เต่ากับหมาอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ลูคาริโออยู่ด้านบน ลูคาริโอน่าจะมาลักทำแต้มอ่ะ ใส่สกอร์ชิลมาสายลักทำแต้มเหรออย่าปล่อยมันกลับเว้ย สวยเอาจริงอะถึงแม้ว่าเราอะจะโดนลักทำแต้มโอ้โห หมดกองเลยเหรอวะ ใครได้วะผมได้หรือว่าหมาได้วะน่าจะเป็นหมาได้นะลูคาริโอฝั่งเราไปทำแต้มระหว่างที่เพื่อนไปทำแต้มผมก็มาฟาร์ม creep คนเดียว <laughs> คือตอนต้นเกมอะถ้าเป็นผมอะผมจะไม่ค่อยลักไปทำแต้มเท่าไหร่หรอกผมรู้สึกว่าแจก kill อะหนักกว่าอีกทำแต้มไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าแจก kill มาอีกแล้ว มันสายลักทำแต้มนี่ว่ะ มันน่าจะเอาสกอร์ชิลมาแล้วก็น่าจะเอาแบบ weight อะที่ยก weight อะ item ที่ยก weight มามันจะเสริม damage เวลาที่ทำแต้มอะ มันน่าจะเล่นสายนี้ลูคาริโอนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูคาริโอก็เล่นสายนี้กันล่ะ อันนี้ในมุมผมนะผมรู้สึกว่าตอนต้นเกมอะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอา item เกี่ยวกับการทำแต้มอะถ้าเกิดว่าเอามาอีกแล้วโอ้โห มันจะมาอะไรบ่อยขนาดนี้วะคือเอาจริงต่อให้ป้อมเราแหกไปตอนต้นเกมสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกประเด็นสำคัญคือมันทำให้แบบพวก attacker ยืนเก็บเวลได้ช่วงต้นเกมเท่านั้นแหละเพราะว่ามันจะไปตัดสินกันที่ Thunder ไงเสียป้อมตอนแรกไม่เท่าไหร่หมายถึงแบบ หลังจากที่ attacker เก็บเวลจนหนำใจแล้วนะเวล1เวล2อะไรเงี้ยป้อมแหกอันนี้ก็ไม่ไหวนะมาอีกแล้วมาตลอดไอ้บ้านี่ จ้า หมาก็มา หมาเข้าอ่ะหมาเข้าอย่างลึกอ่ะอยู่3ตัวหมาก็เข้าจังหวะนี้ทีมเสียไหมทีมไฟเสียไหมแตกไหมแตก จังหวะนี้ต้องทำแต้มแล้วด้านล่างเต่าเกิดแล้วด้วย ยังไงดีเคยเจอนะตอนที่ผมลงไปตอน7นาที20วิอ่ะหลังเคลียร์กองพึ่งเสร็จอ่ะไปไม่ทันนะเว้ยคืออีกฝั่งหนึ่งแม่งเอาเต่าเรียบร้อยไปแล้วอ่ะคือเขาดักเอาเต่ากันก่อนแล้วอ่ะ แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ดักเอาเต่ากันก่อนก็โอเคสบาย ผมได้ทั้งกองพึ่งแล้วก็ลงมาช่วยเพื่อนทันอยู่ได้แต้มด้วย เข้าไม่ได้อ่ะเขาโซนกันอยู่อ่ะ โซนกันหนาด้วย เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ แล้วคือผมคือ attacker อยู่กับกระต่ายก็ attacker มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วมันเข้าไปทำ damage ไม่ได้ ป้อมแหกไหมอะผมว่าน่าจะป้อมแหกอะ เรียบร้อยป้อมแหกทำอะไรไม่ได้ขึ้นไปด้านบนเลย จะได้ไหมอ่ะเขามาด้านบนกันแล้วนะ ผมว่าผมไม่รอด <laughs> ไม่รอด โอ้ทั้งแจกเวลทั้งแจกโลตอม ลุงนี้ไม่น่าขึ้นไปเลย เวลเฉลี่ยเวล8เวล9เวล10อีกฝั่งหนึ่งก็เวลพอๆกันอยู่นะ เมื่อกี้ภูรินน่าจะเปิด ulti ฝั่งมันนะ บอกไว้ก่อน skill มั่วๆไป เรียบร้อยได้ kill มา1ตัวคือบานะเนี่ยเป็นตัวที่แบบบอกเลยว่ามี skill ดูดเลือดแล้วก็ skill แบบ ลด damage ด้วยนะ เข้ามาทำมะเขืออะไรของกูวะเนี่ย มีอยู่ใน move อยู่นะแต่ว่าไม่ใช้แหละเสียดาย ปล่อยมันไปก่อนอย่าเพิ่งไปซ่าเพราะว่าตอนนี้ทันเดอร์เกิดเรียบร้อยแล้วด้านล่าง ถ้าเกิดว่าเก็บมันได้ก่อนก็เอาทันเดอร์ได้อะจะต้องเคลียร์ความไม่แน่นอนออกไปก่อนเว้ย เรียบร้อยเต่าหลุดมาคนเดียวเดี๋ยวนะอยู่ใน move ไปได้หรือเปล่าเรียบร้อยได้ kill มา1ตัวได้ kill หมาเหรอวะหมาตายง่ายจังวะบางจังเหลือกบตัวเดียวเดี๋ยวได้เปรียบนี่ว่าเหลือกบไล่ก็โอ้เย่ เย่ ต้อง flicker หนีมาก่อนเอ้ยเกือบตาย ไม่ตายเอ้าเรียบร้อยเอสเบิร์นเอาทันเดอร์ไปได้นะมันต้องมี1ตัวไล่ประมาณนี้เว้ยสบายหน่อยไงผมวิ่งไล่ได้เพราะว่าเอสเบิร์นมันก็เป็น attacker ไงมันมี damage เหลือผู้ลิน เอ้ย โอเคมี skill วิ่งเร็วอยู่น่าจะได้ทำแต้ม เย้ ชนะแล้วรอบนี้ไม่มีใครมีลูกบอลแล้วกลับได้เลย ใครเล่นตัวนี้เราเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทันเดอร์เท่านั้นหุ้ยเกมสูสีนะเว้ย คือเกมเท่ากันเลยอ่ะพอได้ทันเดอร์ปุ๊บคือแบบพุ่งอ่ะแทบจะพุ่ง90องศาอยู่แล้วอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม